สวัสดีจ้า สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายตุ๋ยเลิกงานมาแล้วก็เลย อันจริงๆแล้วยายตุ๋ยอันกินข้าวมาแล้วล่ะจ้ะเพราะว่านั่นไอ้ที่ทำงานเพิ่นเลี้ยงยายตุ๋ยก็เลยแวะมาซื้ออัน fish and chips ให้พ่อใหญ่ อันนี้เพิ่นนั่งกินไปอันโดนเติบแล้วได้จ้าเนาะอันปลาจนว่าแว่งไปเบิดแล้ว fish and chips อันบักใหญ่เลยบัดนี้อันเพิ่นบ่กินสลัดยายตุ๋ยเลยก็เลยเอาอันแยกสลัดออกมาแต่ว่ายายตุ๋ยอันบ่กินดอกจ้าเพราะว่ายายตุ๋ยอิ่มมาแล้วนะจ้าเนาะ อันป้า you want to say thank you for your fan club now?
Oh, thank you very much for the fan club, if that's what they are.
Yeah.
We call them all fans now.
อือฮึ
And watching all us eat the food.
<laughs>
You can come here and have some food one day.
Yeah. พ่อใหญ่ invite ทุกคนเด้อจ้าเพิ่นว่าอันผู้ใดสิมาอันเยี่ยมเพิ่นก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่านั่นมื้อนี้ยายตุ๋ยอัน สิมานั่นอันเฮ็ดคลิปสิมาบอกกันว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าและขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนอันที่เข้ามา support ได้โดยการเข้ามาเบิ่งคลิปของอันยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่เนาะจ้าเนาะ อันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอบคุณคุณโชคชัยด้วยจ้าอันที่เพิ่น ไอ้ recommend ที่เพิ่น recommend อันหรือว่านั่นแนะนำให้อันแฟนคลับของเพิ่นนะจ้าเนาะเข้ามา เบิ่งอันคลิปอันของอันตากับยายตุ๋ยเพิ่นยิ้ม <laughs> เพิ่นดีใจหลายที่จ้าเพิ่นดีใจอันยายตุ๋ยบอกให้เพิ่นฟังว่านั่น อันเธออันนั้นก่อนเธอสิกินข้าวนี่อันเธอมาขอบคุณนั่นแฟนคลับเธอนี่เด้อเพราะว่าแฟนคลับเธออันเพิ่นมา อันเบิ่งช่องของเธอแล้วเพิ่นก็มานั่นอันอวยพรให้เธอนี่มีสุขภาพแข็งแรงได้ว่าจั่งซี้โอ้ยเพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้มจนว่านั่นแก้มแดงเลยเด้อจ้ะเพิ่นนั่นบัดนี้ยายตุ๋ยก็บอกว่านั่น อันมีแฟนคลับผู้หนึ่งอันเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์นี่ล่ะเพิ่นไปแนะนำ อันหมู่ของเพิ่นนั่นให้มาอันรู้จักช่องของเฮา อันเพิ่นก็เลยว่าผู้ใดอันคนฝรั่งติว่าซั่นว่าบ่แม่นฝรั่งเป็นคนไทยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นชื่อว่าโชคชัยบัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยท่องชื่อแม่จ้ะว่าโชคชัยโชคชัยอันบัดนี้ท่องแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเว้าลืมไปเลยจ้านี่ยายตุ๋ยถามอีกเพิ่นก็สิจำบ่ได้เพราะว่าสมองเลานี่ลืมแล้วจ้ะเนาะแม้ตั้งแต่อันเพิ่นว่าเพิ่นสิมาขอบคุณแฟนคลับ อันก่อนเพิ่นกินข้าวที่อันมาอวยพรให้เพิ่นร่างกายแข็งแรง เพิ่นก็ท่องไปแฮงแล้วจ้ะบัดนี้ก็ลืมแล้วลืมเบิดแล้วจำบ่ได้แล้ว Why you can eat now? Yeah.
I can eat now.
<laughs>
Mate.
<laughs> กินโลด <laughs> ยายตุ๋ยเทผักสลัดออกให้เลา เลาบ่กินสลัดจ้ะ เพิ่นกินไปแล้วเด้นี่เครื่องหนึ่งน่ะเนี่ย ยายตุ๋ยบอกว่ากินโลด ก็เลยว่าจั่งซี้ บ่ต้องถ่าฉันดอก ฉันมันไปเตรียม ยายตุ๋ยไปชาร์จแบตอยู่นะจ้ะเนาะ ก็เลยให้เลากินถ่า เพิ่นกินจนว่าสิเบิดจานแล้วนี่ ก็ยายตุ๋ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับไอ้พวกพี่น้องป้องปายทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งช่องของยายตุ๋ยกับตาไบรอันเนาะจ้าเนาะ ที่แฟนคลับมาจากช่องของคุณโชคชัย ก็มื้อนี้หลายเลยจ้ะ เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณคุณโชคชัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ จะแม่นเพิ่นน้ำใจดี จะแม่นขอให้เจริญเจริญเด้อจ้าทุกคนนั่นล่ะ ขอให้เจริญเจริญ คนไทยบ่ถิ่มกันเนาะจ้าเนาะ คนไทยไปอยู่ไสก็ฮักกันคือเก่า บ่ถิ่มกัน ซ่อยเหลือกัน ยายตุ๋ยก็ซาบซึ้งในน้ำใจของทุกๆคนนะจ้า เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดให้มีความสุขนะจ้า เฮ็ดให้ม่วน เฮ็ดให้ม่วน อันที่สำคัญที่สุดนี่คือ ได้น้ำใจจากเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆพี่น้องทุกคน ได้น้ำใจจากทุกคน มีความสุขหลายจ้ะ มีความสุขหลาย ได้เว้ากับผู้นั้นผู้นี้เนาะจ้าเนาะ อันนี่ล่ะค่ะ คือความสุขของไอ้คนอยู่ต่างแดนนะจ้าเนาะ ก็คิดฮอดบ้านก็ได้เว้ากันจั่งซี้ก็ มันก็สุดยอดแล้วนะจ้าเนาะ สุดยอดแล้วพี่น้อง You okay, Pa? Do you like it?
Yes, that's fine, thank you.
<laughs>
Now,
What you want to say?
I've got to say thank you for everybody supporting us and my wife eating this good food.
<laughs> Eat good food. <laughs> สิมาขอบคุณว่า eat good food จั่งใดเนาะ ก็ขอบคุณว่าแฟนคลับเพิ่นมาเบิ่งให้ซั่นตั่วเนาะ เออ ลาวคิดบ่ออกดอกจ้าว่าลาวสิเว้าอิหยัง คิดยาก คิดยากสิเว้าหยังก็ได้ สายตาลาวก็แย่ลงเลยจ้ะพี่น้อง สายตาก็แย่ ขาลาวนี่ก็แนวเป็นเบาหวานนะจ้ะเนาะ เป็นเบาหวานมานี่ เบาหวานมันก็สิลงขาจั่งใดบุก็บ่ฮู้ ขาลาวนี่สิบวมเนาะจ้ะเนาะ ขาบวม ขานี่สิแดงช้ำไปเบิดเนาะจ้ะเนาะ เขาเอิ้นว่าเบาหวานลงขาบ่จ้ะ จั่งซั้น ขาลาวนี่เป็นคือโรคเท้าช้างเลยจ้ะ ขาใหญ่ๆจั่งซั้นแหม เบาหวานมันสิเป็นจั่งซี้ว่า ที่เพิ่นว่านั่น เบาหวานได้ตัดขา มันเป็นจั่งซี้ติจ้า เป็นตาย้านตาย้านเด้ หูก็บ่ดี แต่ว่ากินน่ะ กินแซ่บกินนัวอยู่ดอกจ้ะ ให้กินหยังก็กิน <laughs> กินได้ซุแนว แต่ว่าบ่เผ็ดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าปลานี่สิกินได้แต่ปลาคอดนี่แหละ ปลาอย่างอื่นเพิ่นก็กินบ่ได้ ก็นี่แหละจ้าพี่น้องทุกคนนะจ้าเด้อ ยายตุ๋ยอันเฮ็ดงานมื้อนี้ยายตุ๋ยอันฟ้าวกลับมาบ้าน อันสิมานั่นตอบคอมเมนต์พี่น้องทุกคนนะจ้าเนาะ เพราะว่าขณะที่ยายตุ๋ยเฮ็ดงานอยู่นี่ยายตุ๋ยเอาโทรศัพท์ไปนำบ่ได้ เพิ่นบ่ให้เอาโทรศัพท์ติดตัวไปนำนะจ้าเนาะ จริงๆแล้วก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายดอกมื้อนี้ เพราะว่านั่นเขาบ่ให้ไปสัมผัสกับไปหม่องใดหลายปานใด เขาให้เฮ็ดงานแบบง่ายๆนะจ้าเนาะ ยายตุ๋ยก็เฮ็ดแค่ 2 มื้อหนึ่งดอก อาทิตย์ละ 2 มื้อ แต่อันอาทิตย์ที่แล้ว 3 มื้อ บัดนี้ลดลงมาเหลือ 2 มื้อ ก็มื้อละ 4 ชั่วโมงนะจ้าเนาะ เพิ่มเวลาจาก 2 ชั่วโมงเป็น 4 ชั่วโมง อาทิตย์หน้าก็สิ 2 มื้อคือเก่า นี่ล่ะยายตุ๋ยก็เลยเลิกงานแล้วก็เลยแวะมาซื้อ fish and chips ให้พ่อใหญ่ เพิ่นน่ะ เพิ่นกินน่ะ ตุยตุยตุยอยู่ ตุยอยู่นี่ โอเค Good.
Yes, thank you.
<laughs> กิน เฮ็ดจั่งใดเลาสิจ่อยให้ยายตุ๋ยเลยจ้ะ เลากิน มันแม่นยายตุ๋ยบ่อันเอาข้าวให้เลาหลายนี่ เลากินบ่อิ่มเลาก็ขอเด้จ้ะ เลาขออีก เลากินข้าวดี กินข้าวแซ่บนะจ้ะเนาะ ป้า we have to say thank you. เอ้า อันยายตุ๋ยลืมบอกไปอีกนะจ้ะเนาะ อันมีอันช่องอีกช่องหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นชื่อพ่อเบิ้ลว่าซั่นจ้ะ เพิ่นได้แชร์คลิปของยายตุ๋ยแนะนำให้ญาติ ให้แฟนคลับของเพิ่นฮู้จักช่องของยายตุ๋ยนำเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนนั่นแหละจ้า คุณโชค แล้วก็คุณโชคชัย แล้วก็พี่น้องทุกๆคนนะจ้าเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่เตรียมตัวสวัสดีแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า